ครับสวัสดีครับลุงพีครับ
สวัสดีครับ
ครับสำหรับวันนี้นี่ทางบ่ออินทูล เปิดตกปลาแบบไหนครับวันนี้
วันนี้ซ้ำปลาเก่าครับ
ซ้ำปลาเก่าจากแมตช์ที่แล้วใช่ไหมครับ
แมตช์ที่แล้วเราไม่ได้เปิดมาเปิดวันนี้
แมตช์ที่แล้วเป็นแมตช์สวายนะ
สวาย
500 โล
500โล
ก็ออกไปไม่เยอะใช่ไหมครับ
ไม่เยอะครับ
สำหรับวันนี้ก็ตกกันแบบ
ชิงหลิวครับ
ชิงหลิวล้วน
ล้วน เจ็บแค่200
เก็บ200ครับวันนี้เก็บ 200
ปลายังเหลือต่อครึ่งต่อครึ่ง
สายจองกี่สายครับวันนี้
เหลือเยอะ วันนี้ ไม่จองสายมี
ไม่จองสายเข้ามาได้เลยใช่ไหมครับ
เข้ามาได้เลย
โอเคครับว่างที่ไหนตกตรงนั้นได้เลยตามล็อกครับ
ได้เลย ตามล็อก
ก็ยังไงแล้วก็เดี๋ยวไปชม บรรยากาศยามเช้าครับช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลาตกครับเดี๋ยวเราไปทักทายเพื่อนๆกันก่อนนะครับ
ยัง ครับเอาเลยตามสบายครับ
โอเค ครับสำหรับอุปกรณ์ที่น้าๆเขาเตรียมไว้ครับ ตอนนี้น้าเขามาอยู่ครับเดี๋ยว เรานั่งแทนเลย <laughs> ครับสวัสดีครับน้าคิดครับ
ครับผม
วันนี้เปิดยังไงครับชิงหลิวล้วน
ชิงหลิวล้วน
โอ้วันนี้น้าคิดเตรียมอุปกรณ์มาครับโอ้โห หลายคันเลย
ครับผม
ทั้งระยะใกล้ระยะไกลครับ สำหรับวันนี้น้าคิดใช้เหยื่ออะไรครับ
อาหารตัวท็อปครับ
สำหรับบ่อลุงทูลโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ทุกบ่อครับนี่ครับ
ได้ทุกบ่อแล้วครับ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้บรรยากาศ บ่อลุงอินทูลนะครับ นานาก็เริ่มทยอยมากันแล้วครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาตกนะครับ ยามเช้า เดี๋ยวก็ไปทักทายนานานักตกปลากันก่อนครับ
ถึงว่าน่ะสีห้าวห้าวสีที่ห้าวห้าวอ่ะ
ครับสวัสดีครับเจ๊หมวยครับ
ค่ะ
วันนี้ ชิงหลิวล้วน
ค่ะหลิวล้วนค่ะ
เตรียมเหยื่ออะไรมาครับวันนี้
วันนี้ใช้ของพี่เอกตัวท็อปค่ะ
โอ้โหวันนี้ตัวท็อปหลายเจ้าเลยครับวันนี้
วันนี้ตัวท็อป กำลังดังเลยตอนนี้
ได้ยินข่าวว่าฮอตมาเลยตลอดนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวยังไงเราไปตามหาพี่เอกันก่อนนะครับอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ ครับบรรยากาศยามเช้าช่วงนี้ พี่เอกอยู่ไหนนอเมื่อกี้เราเดินผ่านมาไม่ได้เห็นหน้าครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย พี่เอกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับพี่เอก
อ๋อ
ครับตัวท็อป
เสื้อแดงเหรอครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดีครับ
ของผมตัวเทป ฝากด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้
ใจดีจึงบอกต่อครับผม
บ่อลุงอินทูลครับ นานาหลายๆท่านเลยใช้เหยื่อตัวท็อปกันวันนี้ครับสำหรับแมตช์ซ้ำปลาสวายครับ ในบ่อนี้ก็มีทั้งสวายทั้งปลานิลครับ แมตช์ที่แล้วลงไป500 โลสำหรับสวาย ปลานิลก็ยังคงค้างอยู่เยอะครับสำหรับ อาทิตย์ที่แล้ว นานาก็ เล่นปลาสวายกันปลานิลก็เลยยังตกค้างอีกเยอะ โอ้ย ต้องขออภัยด้วยครับเมื่อกี้เป็นอันว่านาโกะครับ ตามหาน้าเอกกันวันนี้นาโกะเตรียมอะไรมาบ้างครับวันนี้
นะ เหมือนกันครับ
ตกระยะไหนครับ
2-1ครับ
2-1ครับวันนี้นาโกะเล่นใกล้ด้วยไกลด้วยนะครับ 2-1 2-7
ครับ นานๆทีครับ
ก็เป็น เหยื่อตกปลา
ตัวท็อปเหมือนกันครับ
วันนี้ตัวท็อปทั้งนั้นเลยครับสำหรับ บ่อลุงทูลครับวันนี้จะได้เห็นผลงานของเหยื่อตัวท็อปกันครับก็ถือได้ว่า test เหยื่อตัวท็อปเลยละกันครับสำหรับวันนี้มาเจอตัวท็อปทั้งนั้นเลย
ก่อนจะได้
สวัสดีครับเพื่อนๆนานา
อ้าว แกเดินสายอยู่แล้วลุงชัยอ่ะ
นักตกปลาทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ก็มาตกปลา
ลุงชัยของลุง
บ่อลุงอินทูลกันครับ วันนี้เป็นการเปิดซ้ำนะครับ จากแมตช์ที่แล้ว วันนี้ก็มาลุ้นกันครับสำหรับวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้าเอกกันครับ
น้ำซ้ำได้ป่ะให้
ช่วงนี้ก็ ถึงเวลาแล้วครับได้เวลาทำการตกแล้วนานาก็เริ่มลงเบ็ดกันครับ
มันจะมาส่งก่อน
ลงปุ๊บก็กินเลย แต่ยังไม่ติดนะครับ สำหรับนักโก้ก็ใช้คัน 2-1 นะครับช่วงเช้านี้
เอ้ย เอ้ยตัวท็อป ลองอยู่ใส่ดู
ลุงทุนอยู่หลังว่าลุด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  แจ้งอยู่หลัง
ตัวแรกขึ้นมาแล้วครับสำหรับพี่หนานครับ สำหรับนักตกปลาครับได้ปลาตัวแรกก็มีรอยยิ้มครับ นานาท่านที่ยังรออยู่ก็มีการแซวกันด้วยความสนุกสนาน
เปรี้ยวใจอ่ะ ได้ดูท่านบอก อันนั้นแผนเนี่ยนะจักสีขาวมา แผนสองว่าแผนสาม
สำหรับพี่หนานก็2แต้มแล้วนักคิดก็1แต้มครับกับลุงทูลก็ให้กำลังใจ อยู่ข้างหลังนักคิดอยู่ครับตอนนี้
เราเนี่ยมันเสร็จแล้วเนี่ยมันเสร็จแล้วเนี่ย
อะไรพี่พูดเลย เลยอ่ะบางประเทศ
เนี่ยกะ
จำได้
สบายแน่นะ คุณนะจานเขาสองคน
นี่แหละ ย่ามน้ำอย่าไปย่ามนะ พี่ว่าไปหน่อยเที่ยว
ครับทีมไซส์สวยครับตอนนี้
ซามีหรอ เล่นไก่กับ
หาตัวท็อปเฮ้ยล้ำ เอาจริง
เจ้าของยังดึงไว้เหรอ
คิดแกจมแล้วแกว่าเป็นปลา
โอ้โหจานนี่เต็มปากอะแต่พอสายหน้าลีด พอทุนเกณฑ์เราเกณฑ์ร้อนน้ำมันหน้าลีดเนี่ย
โอ้ได้โถ
ทับทิมมันกันนะทับทิมมันกันนะ
เออรุดออกมาหา ผมก็รุดมานี่
เฮ้ย ทับทิมมันกันนะ
นานานา ตบปาก นาน
ว่าแม่นอะไร หาที่ ว่าแม่นอะไรบอก
มาแล้วของนักโกะครับ กินระยะ 27 ครับตัวนี้ ไซส์สวยเลยครับไซส์โลครับเนี่ย สวัสดีครับอาจารย์ยุ้ยครับ
ครับสวัสดีครับ
พบกันที่บ่อลุงพูนครับ
ยาย
นั่นละก็มาครับวันนี้
นี่แหละ
สวายกี่แต้มครับอาทิตย์ก่อน
อาทิตย์ก่อนสอแต้
สองแต้นะครับ
ไม่ไหว
โดนอีกแล้วนะคิดโดนอีกแล้ว
ได้ก่อฮะ
โอ้พอดีเลย
ก็ เป็นอาการ ลุ้นกันเต็มที่ครับหลุดในสวิงพอดีครับ
อย่าไป
ดูครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ หน้าตาของนักตกปลาก็เป็นที่ยิ้มแย้มแจ่มใสครับหน้าตาของเจ้าของบ่อก็ ยินดีด้วยครับ นั่งหัวเราะไปด้วย ยังไงบ้างครับน้าแซมครับน้าแซมวันนี้ไม่ได้ใช้ตัวท็อปหรือไงครับเงียบเลย
ยังไม่ได้ตัวเลยครับ
ไม่ใช่ตัวท็อปครับ
จริงๆเริ่มไปเข้าแคมไหนเจ้าของอาหารมาสักครับ
ถ้าเป็นตัวท็อปได้ไปแล้ว
อันนี้พี่นานก็หลายแต้มแล้ววันนี้
จีนงาจีนงาจีนล้างแล้วแต่หนังมาให้
เอาตัวช่วยกัน
ครับเจหมวยต้องใช้ตัวช่วยแล้วครับ มาอีกแล้วนะคิด
จานท้ายจาน
คิดมาอีกแล้วครับนะคิดครับ
นี่ขนาดน้ำซ้ำนะครับ
ปลาน้ำซ้ำครับวันนี้
ผมยังไม่ได้ตัว เอา3,500ได้
มึงก็มาอยู่ไส้กันได้ดูละ
มาจะได้หนักเบ็ดเกิงมันกับเกิงนะ
ไอ้เบ็ดสั้นไม่อยู่ได้ อยู่ข้างอย่างเดียวอ่ะ
บอกใครพิสูจน์นี่ <laughs> จบแล้วบัดนี้
นั่นน่ะป่าน้อยป่าน้อยอ่ะป่ะ
นี่ได้ป่ะ
นี่เฮ้ยมาหาบัตรทอบมาดู
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ
<laughs> เอาละบาเอกบาตัวแป้นมาละบะ ได้ ได้แน่
ตายตัวนี้
เฮ้ย เอาเลยเอาแต่สบาย
ไซส์ครับโอ้โหของน้าเอกครับวันนี้
บ่อตกปลาอินทูลครับ
ทีมงาน เห
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
ยื่อตกปลาตัวท็อปนะครับ ไซส์สวยเลย
ไม่มีแผลเลยครับ
ครับช่วงนี้ก็ 8:30 ครับ เริ่มตกกันมาเกือบชั่วโมงปลาขึ้นหลายตัวแล้วครับทั้งที่เป็นการเปิดซ้ำนะครับ ปลากินไปเรื่อยๆครับนาก็ได้หลายแต้มกันแล้วครับเดี๋ยวยังไงติดตามรับชมกันต่อครับ ครับ ลุงชัยดึงอีกแล้ว
เครื่องถุงเพิ่นเอาลงท่านเขาเดินมา
ไซส์สวยเลยครับของลุงชัยครับโอ้โหสุดยอดเลย ไซส์สวยครับไซส์สวย2 แต้มแล้ว
แม่นแล้ว มันยังว่าเลยเกะบาเอกมันว่าได้กาบจอมเบ็ด มาปังหลวง
ดังมาถึงเพ่เลยนะ ดังมาถึงเพ่เลยนะ
สวัสดีครับ
วันพุธ
บ่ฮื้อติดได้ดีที่สุด มันเป็นลอง โควิดนะ อ่อนเพลียนะร่างกายโทรมเลยนะ ตามที่เขาติดมานะแม้แต่สจติดอ่ะ แกบอกเลยเพลียอ่อนเพลีย กว่าจะฟื้นตัวมันจะธรรมดานะในวิทยุมันถึงว่าหรอลองโควิดอ่ะ คือถ้าติดแล้วหนึ่ง จะมีหลายๆอย่างที่เข้ามาแทรกถ้าเป็นนักต้องไปหาหมอนะ
ที่เป็นเนี่ยนะไปทำงานอยู่นะ เขาบอกไปให้มูทำงานมูคุมเจียงเขาไปให้กักตัวแล้วไปเดียวแต่ก่อนคุมเจียงกักตัวเขาย่างไปเป็น10 วัน10 วันจ้ะ เดี๋ยวนโยบายเป็นบางที่ว่าถ้าเป็นคุมเจียงมาให้กักมาตรวจทุกวัน
เจ๊หมวยครับเจ๊หมวย
ครับ แกพอเพชรกัน เราปัดตาย หาได้ปลาตัวตาบอดก็อ่ะ
ปามแล้วรอดปามแล้วครับนั่นละครับ ครับรอดปามแล้ว
มัน ไอ้ยา
เดี๋ยว
ตัวแรกครับตัวแรก
โชว์ปากเดี๋ยว
ตัวแรก
นี่ครับสุดยอดครับ
ตัวแรกครับตัวแรก เบ็ดพม่า
บรรยากาศสนุกสนุกครับยามเช้า อีก10 นาที9 โมงครับตอนนี้ ชั่วโมงเดียวยังไม่ถึงเลยปลาขึ้นมาหลายตัวแล้วครับ ใสสวยเลยครับ เหยื่อตกปลาตัวท็อปครับ น้องมุกวันนี้มาตกปลาแทนพี่หนานนะครับใช้เหยื่ออะไรครับ
ยิ่งเจริญค่ะ
ยิ่งเจริญนะครับมียิ่งเจริญเอาอยู่ไหมครับวันนี้กี่แต้มแล้วครับ1 แต้มครับ มาดูน้องมุกครับ เริ่มมีอาการแล้ว
เอาน้ำแข็งมาเอาปลาใต้เด้อ
เป็นกำลังใจให้นะครับน้องมุกสู้ๆครับ
ตีห่าแล้วกูเล่นบ้านยังมาเข้าของเรา เขาเล่นหันห้างที่เล่นบ้านของคุณ เมาก็เมาแล้ว
มาใช้ขึ้นมานี่นะ จะยุ่ยจะยุ่ย เอาเลยโค้เข้าบ้านอย่าเล่น
นายเอกว่า
เฮ้ยโดนสวายละคำนี้
ไหน
นายกำลังไปนายกำลังไป
มาได้มาได้ไหน
เอาละหู้ขิงละอันนี้หู้ขิงละ
ก็บ่
ปากมาดิ ปากไง
หาตัวท็อปหาตัวท็อป
ทำไมน่ะ ปามตุ้นลูกต้นหกไม้ไว้จำปามเอาเฮ้ย
ไหนไปว่าไหน
เออเอ้ยโมงปนี้กำลังเข้าอีกอะ ใช่กำลังจะจมขวาลูจมคอนะ
เต็มปาก
ปลาสวายครับ สำหรับนักคิด สุดยอดเลย ครับสำหรับการตกปลา บรรยากาศ การพูดคุยกันด้วยความสนุกสนานครับของนานานักตกปลา ก็มีการพูดคุยแฝงความรู้ แซวกันบ้าง สร้างความสนุกสนาน สำหรับนักกีฬาตกปลาครับ ครับนะสำหรับวันนี้นะครับบรรยากาศบ่อลุงพูน ตามที่เรามาตั้งแต่เช้า8 โมงครับช่วงนี้ ก็ประมาณ 10:30ครับ เวลาแค่2 ชั่วโมงนะครับ สำหรับ นะส่วนใหญ่วันนี้ จากการสอบถามก็ใช้อาหารตัวท็อปกันนะครับ รอบๆบ่อ ก็อาหารอย่างอื่นก็มีบาง นะบางท่านก็ใช้อยู่ครับสำหรับวันนี้ ก็ ให้น้าเอก ฝาก เรื่องเหยื่อตกปลากันครับ สำหรับ บ่อวันนี้
ครับ
ครับน้าเอกครับ
สวัสดีครับ
สำหรับเหยื่อตกปลาวันนี้ครับน้าเอกจะฝากอะไรกับเพื่อนๆ FC นะน้องๆมือใหม่นักตกปลาบ้างครับ
ก็อยากให้ลองดูนะครับผมอยากให้ลองดู ก็ เดี๋ยวนี้ก็มัน กระแสมันก็เริ่มมาดีครับผม มันก็ ที่ไหนก็เรื่อยๆนะครับ
ครับจากการที่เราติดตามดูนะครับเพจของชมรม ตกปลานครลำปางครับที่ เพื่อนๆน้าๆน้องๆได้นำผลงานมาโชว์ ก็ มีหลายๆอย่างครับอาหารที่ใช้กัน ครั้งนี้ครับ อาหารก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของอาหารหลักครับ แต่ว่า ใครที่ไปตกหมายที่ไหนจะใช้เหยื่ออะไร อย่างน้อยก็ต้องมีติดตัวไว้หลาย ๆ อย่างครับ จากการที่ตกปลามา จากนายเอกเองก็ใช้ตัวท็อปจนทำอาหารออกมาแบ่งปันให้น้องๆได้ลองใช้กัน และการที่พี่เอกไปบางบ่อพี่เอกก็ต้องใช้อาหารอื่นด้วยครับ ทั้งนี้อาหารเหล่านี้ก็ จะแตกต่างกันไปครับ มีทั้งสำหรับปลากินพืชปลากินเนื้อนะครับ ก็ต้องไปผสมกันแต่ละหมายนะครับประสบการณ์ของพี่เอกก็จนกว่าจะถึงวันนี้ก็มีผลงานให้เพื่อนน้าๆได้รับชมตามเพจต่างๆ มากมาย สนใจก็ติดต่อมายังพี่เอกได้นะครับเหยื่อตกปลาตัวท็อป
ครับผมฝากด้วยครับผม
ติดต่อได้เบอร์โทรอะไรครับ
088 805 9996 ครับผม
โอเคครับฝากน้าๆด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปพร้อมกับพี่เอก สำหรับพรุ่งนี้คงจะไปพบกันที่บ่อสกุลวัดครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับผม
สุดยอดครับสุดยอดครับสำหรับวันนี้ก็พี่เอกเอาเหยื่อตัวท็อปให้เราไปลองตกกันดู ก็จะหาจังหวะนะครับ มีโอกาสได้ตกปลาเมื่อไหร่ ก็จะลอง test ให้กับพี่เอก
ครับผม
ครับขอบคุณครับพี่เอกครับ
ครับผมครับ
ครับฝากด้วยนะครับเหยื่อตกปลาตัวท็อป ครับสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆ FC น้าๆนักตกปลาทุกท่านครับ ตามที่ได้ชมบรรยากาศนะครับซ้ำปลาเก่าครับ สำหรับสัปดาห์นี้ปลานิลก็ขึ้นกันหลายตัวนะครับ ก็คงจะ เป็นภาพที่ประทับใจสำหรับนักตกปลาครับ
ไปบอนไกลทำหายบ้านเฮาสมัย
ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC น้าๆนักตกปลาทุกท่าน
เขากำมาเมากำไหลมันน่ะวันนั้นว่ากำไรหาเก็บไรนี่
ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้นะครับช่วงนี้ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย
มันกับปากกา
2 เมตร
หนักกว่า
จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดมาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม
เหมือนน่ะติด
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
บอลไก่บ้านนายกับบอลทำ
เพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาในคลิปต่อๆไป
ว่าไป
ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอดครับวันนี้